นี้วันที่ 6เดือน 10 นะครับ พศ 2564 นะครับ อันนี้ฮานอยมัดรวมกันนะครับ ผมให้สามหางนะครับ ให้ท่านเลือกเอาตัวที่ท่านชอบนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ไม่สนับสนุนการเล่น เล่นอย่างมีสตินะครับ มีทั้งเข้าและก็มีทั้งหลุดนะครับ มีทั้งได้แล้วก็มีทั้งเสียนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ เป็นสะพานให้ท่านไต่นะครับ ให้ท่านเลือกเอานะครับ โปรดพิจารณญาณในการรับชมทุกคลิปนะครับ ผมให้เป็นแค่แนวทางนะครับ ให้ท่านเลือกเอานะครับ อันนี้หวยเวียดนามนะครับ ฮานอยนะครับ ฮานอยนะครับ ผมให้สามหางแล้วก็ให้ท่าน ชอบ สายวิ่งสายรูดก็แล้วแต่ท่านนะครับ ก็ให้ท่านโปรดพิจารณญาณเอานะครับ เลือกเอาตัวที่ท่านชอบนะครับ ชอบก็ตามนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ มีทั้งเข้าแล้วก็มีทั้งเสียนะครับ นะครับผมแล้วก็ขอฝากนะครับ ให้ทุกท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน กับผมนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผมก็ขอกดความถูกกดถูกใจนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมและก็รับฟังนะครับ เล่นอย่างมีสตินะครับ ไม่สนับสนุนการเล่นนะครับนะ ครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆนะครับ กับ ไพศาลนำโชคนะครับ หรือไพศาลศรีดาแก้วนะครับ ก็ขอฝากทุกท่านติดตามผมด้วยนะครับ ถ้า ผมทำหวยมาหลายปีนะครับ ถ้าเข้าก็เข้าบนเข้าล่างนะครับ ถ้าไม่เข้าก็คือหลุดนะครับ ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอให้ท่านเฮงๆนะครับ